สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนนะมารีวิวกับเจ้า Honda City Type C ปี 2002 คันนี้กัน ก็เจ้าคันนี้เพิ่งได้มาใหม่ๆเลยนะครับ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงจากเจ้าของเดิมที่เป็นผู้หญิง ทุกอย่างคลีนๆนะครับ แห้งๆ ไม่มีอุบัติเหตุเลยแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับ เป็นล้อแม็กจากโรงงานดิสเบรกหน้าหลัง รุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปเลยนะครับ มาเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูกันนะครับกับภายใน เริ่มจากประตูฝั่งคนขับก่อนเลยบิดกุญแจนะครับปลดเป็น central lock นะครับ รุ่นนี้ตัวท็อป ภายในจะเป็นสีเบจ เบาะคู่หน้าไม่มีขาดนะครับ แผงประตูสวย คอนโซลกลาง ปุ่มควบคุมแอร์ครบ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดา 5 สปีด เบาะสวยมากนะครับ พวงมาลัยก็สวย เรือนไมล์รถคันนี้วิ่งไป 190,000 กิโลนะครับ กับปี 2002 นี่แผงประตูสวยมากนะครับ กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบหมดทุกบานมาดูประตูด้านหลังกัน เปิดออกมา เบาะคนนั่งแทบไม่ได้ใช้เลยนะครับ สวยสะอาด แผงลำโพงข้างหลังครบ ไฟเบรกดวงที่ 3 แผงประตู ด้านหลังเบาะคนนั่ง คนขับสวย พรมพื้นสะอาด แผงประตูยังสวยอยู่เลยนะครับ สวิตช์กระจกใช้ได้หมด ผ้าหลังคาสวยไม่มีหล่นไม่มีตกท้องช้างนะครับ สวยมาก เดี๋ยวไปดูกับฝาท้ายกัน เปิดออกมา กว้างมากเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้ถึงแม้ตัวรถจะดูเล็กก็ตาม ฝั่งซ้ายเดิมหมดเลยนะครับ เม็ดอาร์คเดิม กาวยาขอบเดิม น็อตไม่เคยขยับ สวยงาม ทั้งซ้ายและขวา มาเรามาดูหลุมยางอะไหล่กันนะครับ เปิดออกมาปั๊บ รุ่นท็อปสุดจะเป็นยางอะไหล่จะเป็นล้อแม็กมาให้เลยนะครับ ขอบ 14 หลุมยางอะไหล่สวยมาก สีเดิม แห้งๆ ไม่มีสนิมนะครับ ไม่มีจมน้ำ สวยจริงๆ ปิดมาอุปกรณ์ครบนะครับ เครื่องมือมีไฟให้ด้วยนะครับ ในท้ายรถ สวยจริงๆ ไปดูต่อที่เครื่องยนต์นะครับ คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ VTEC ขนาด 1,500 ซีซี ซึ่งจะมีอยู่ในรุ่นท็อปนะครับ เบ้าโช้คขวาสวยสติกเกอร์อยู่ครบ เม็ดอาร์คเดิม แห้งๆเลยนะครับ คานหน้า หม้อน้ำยังมีสติกเกอร์อยู่นะครับ แผ่นเพจบอกค่าตัวรถนะครับ อยู่ครบ เม็ดอาร์คฝั่งซ้ายครบ สติกเกอร์เบ้าโช้คซ้ายครบ สวยๆเลยนะครับคันนี้ clean clean เครื่องแห้งๆ สวยมากนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างมีหมดเลย ป้าเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันดูนะครับ ว่ารถคันนี้เป็นยังไง ไปเลย หลังจากที่เราออกมาขับกันนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่บนทางด่วนนะ ก็ เอาเจ้า City Type C ปี 2002 ตัวนี้มาทดลองขับดู อัตราเร่งนี้เป็นที่พอใจมากเลยนะครับ ด้วยเนื่องจากรถที่เบากับเครื่อง 1,500 ซีซี และเป็นระบบ VTEC ด้วยก็ถือว่าอัตราเร่งใช้ได้เลย การเก็บเสียงในรถ B segment ในปีนั้นๆเนี่ย การเก็บเสียงอาจจะไม่ค่อยดีมากนะครับ เพราะว่าด้วยวัสดุด้วย ราคาในตอนนั้นที่มันไม่ได้สูงมากนะฮะ แต่ถามว่า รถที่เขาทำมาใน B segment สมัยนั้นเนี่ยก็ไม่ได้เป็นรถที่นำมาขับใน เรื่องของความเร็วอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นเรื่องนี้เราก็ตัดไปได้เลย ส่วนห้องโดยสารผมที่สูง 175 ก็ถามว่านั่งได้พอดีไหมพอดีนะครับ ไม่ถึงกับอึดอัดมาก แต่สำหรับคนที่ไซส์ใหญ่กว่าผม หรือว่าสูงกว่าผมเนี่ย ก็น่าจะอึดอัดนิดนึงนะครับ แต่ก็ด้วยที่รถเขาเป็นไซส์แบบนี้นะฮะ ก็ ถามว่าโอเคครับ ก็สามารถขับไปไหนมาไหนได้สะดวกคล่องตัวดีนะครับ ข้อดีของมัน แล้วก็ในเรื่องของ ความร้อนนะครับ อะไรแบบนี้ก็นิ่งปกตินะครับ พวงมาลัยไม่มีกินซ้ายกินขวานะครับ ปล่อยไปนี่รถวิ่งตรงๆเลยนะครับรถวิ่งตรงๆเลย ก็เข็มวัดรอบความร้อนเกณฑ์น้ำมัน วัดความเร็วขึ้นครบหมดนะครับสำหรับคันนี้ ที่ปัดน้ำฝนจะมีทั้งหมด เป็น step เปิดนะครับ step แรกก็คือ ปัด1ครั้งแล้วก็หน่วงเวลาแล้วก็ค่อยปัดนะครับ step 2ก็คือความเร็วเบอร์1 step 3ก็คือความเร็วเบอร์2นะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ เสียงดังฟังชัด นะครับ ฟังชัดมากเลยคันนี้ทุกอย่างดีหมดเลยนะครับ เพราะว่าเป็นรถมือเดียวจากป้ายแดงเลย เป็นรถของผู้พิพากษา ไมล์ที่ใช้มาคือ 190,000 กิโลนะครับ ก็ซื้อจากป้ายแดงซื้อแบบ เงินสดด้วย เป็นตัวท็อป ช่วงล่างเป็นอิสระทั้ง4ล้อ แล้วก็มีดิสเบรกหลัง ซึ่งถือว่าให้มาค่อนข้างเยอะนะครับ กับรถใน segment B เนี่ย ในสมัยนั้นด้วย ให้มาเยอะเลย ถือว่าดีมากเลยนะครับ มีวิทยุให้ฟังนะครับ ลองกดฟังดู ฟังได้ทั้ง FM นะครับลำโพงออกครบหมดนะครับ มีคู่หลังนะครับ แล้วก็คู่หน้าที่อยู่แผงประตูซ้ายขวา CD ก็สามารถฟังได้นะครับ นี่ โอเคปรับเสียงนี่ครับ เสียงมีนะฮะ ทุกอย่างโอเคหมดแล้วครับ ความเร็วพัดลมแอร์เบอร์ 2 ก็แรงขึ้น 3 4 นะครับ ปรับความเย็นได้นะครับ รุ่นนี้จะไม่มีฮีตเตอร์มาให้นะครับ จะเป็นเพิ่มความเย็นไปเรื่อยๆนะครับ ปุ่มปรับช่องแอร์ให้ออกก็มีออกตรงกลาง ออกเท้า ออกตรงกลาง ออกเท้าอย่างเดียวนะครับ มีหมดนะครับ ปุ่มไล่ฝ้าหลังก็อยู่ฝั่งนี้นะครับ ติดกับตัวปรับกระจกข้างนะฮะ รุ่นนี้จะไม่สามารถพับกระจกได้ด้วยไฟฟ้านะครับ ต้องพับมือเอา แต่สามารถปรับด้วยไฟฟ้าได้พวงมาลัย power ให้น้ำหนักที่ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ให้ความรู้สึกที่มั่นคงดีนะครับ เพราะว่าเนี่ยผมขับรถปล่อยมือได้เลยนะครับ เนี่ยนะครับ ขับรถปล่อยมือได้เลย ก็เอียงตามถนนเฉยๆนะครับ ไม่มีอะไร คือ test มาแล้วว่าตรงนะครับ ช่องเก็บของก็ถือว่าให้มาดีนะครับ มีช่องวางของเล็กๆน้อยๆ ช่องวางของใหญ่ตรงกลาง ที่เก็บของหรือที่เขี่ยบุหรี่นะครับ เรียกแล้วก็ช่องจุดบุหรี่ใช้งานได้นะครับ แล้วก็มีช่องเก็บของใหญ่ใต้พวงมาลัย2ช่อง อันนี้ กระจกไฟฟ้าซ้ายขวานะครับ ของคนขับเป็นออโต้นะครับ ขึ้นลงออโต้ นะฮะ แล้วก็ บังแดดใช้งานได้ มีกระจกมาให้นะครับ มีกระจกมาให้ฝั่งคน ขับนะฮะ ฝั่งคนนั่งจะไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีอะไร ก็ถือว่าแน่นอยู่นะครับ กระจกมองหลังแน่น ตัวท็อปนะครับ จะเป็นไฟเบรกดวงที่3ด้วยนะครับ ด้านหลังนะครับ จะอยู่บริเวณแผงลำโพงด้านหลังนะครับ เป็นไฟเบรกดวงที่3ภายในสะอาดนะครับกลิ่นยังหอมใหม่อยู่เลย ไม่มีขาดไม่มีอะไรเลยนะครับ คันนี้ถือว่าได้มาค่อนข้างคุ้มมากเลยนะ ในราคาไม่ถึง 100,000 บาท ก็มีรถไซส์ B segment ขับนะครับ เป็นเครื่องยนต์ VTEC ด้วยนะครับ 1,500 ซีซี ประหยัดน้ำมันค่อนข้างมากนะครับ ตัวนี้ สามารถเดินทางไกลไปไหนมาไหนได้สะดวกนะครับ เข้าจอดไปที่แคบไปที่รถ จราจรแออัดเนี่ยสบายเลยผมบอกได้เลยนะครับ เพราะว่าไซส์รถเขาค่อนข้างเล็กนะครับ หาที่จอดง่ายมาก นะฮะจากที่ผมแบบขับรถใหญ่มาพอมาขับรถคันนี้แล้วรู้สึกว่าโอ้ชีวิตมันขับได้ง่ายขึ้นมากเลยอะฮะมันไปไหนมันคล่องตัวมันเข้าจอดมัน ออกตัวมันถอยจอดเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาคือง่ายหมดเลยนะฮะกับคันนี้ แล้วก็ที่สำคัญก็คือรถ บำรุงรักษามาค่อนข้างดีมากๆผมบอกเลยว่าดีมากๆนะครับไม่มีจมน้ำชนหนักหรือว่าพลิกคว่ำมาเลยคันนี้นะฮะเครื่องยนต์แห้งๆเกียร์เข้าดีเข้าชิดหมดนะครับ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา5 สปีด ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับคันนี้ที่ได้มาคุ้มค่ามากสำหรับ B segment ในราคาไม่ถึง 100,000 บาทผมแนะนำเลยนะครับ Honda City Type C ครับ